ช่วงนี้ครับสถานการณ์โลกมันร้อนแรงกันเหลือเกินนะครับโลกตะวันออกโลกตะวันตกจีนสหรัฐรัสเซียเนี่ยเขาก็แต่ละคนเป็นมหาอำนาจทั้งนั้นนะครับและเขาก็แน่นอนว่าต้องพยายามใช้อะไรที่เป็นของตัวเองให้มากที่สุดนะครับจะได้ไม่ต้องพึ่งพาฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับถ้าใครติดตามข่าวในวงการไอทีและอยากจะรู้อะไรใหม่ๆหน่อยเนี่ยจะพอทราบกันนะครับว่าพี่จีนเองเนี่ยช่วงหลังนี้เขาก็มีการซุ่มพยายามพัฒนาการ์ดจอของตัวเองอยู่เช่นเดียวกันนะครับนับไปตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วนะครับเราได้ยินชื่อการ์ดจอ Fenghua No.1 หรือว่า Fantasy One นะครับอันนี้ถ้าเรียกผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทราบภาษาจีนอะไรเนาะโดยรวมแล้วนะครับเขาบอกว่าไอ้การ์ดจอตัวนี้มันเป็นการ์ดจอที่จะสามารถเอามาทำงานประมวลผลแทนของไอ้พวก NVIDIA ของพวก AMD ได้เลยนะครับทีนี้จุดประสงค์ของมันสำคัญยังไงนะครับเขาอาจจะไม่ได้ต้องการมาแข่งกับ NVIDIA กับ AMD ก็ได้นะครับเพียงแค่ในประเทศจีนเนี่ยคุณลองคิดภาพนะครับว่าเขามีประชากรเท่าไหร่ ถ้าเขามีการ์ดจอใช้เองไม่ต้องไปซื้อ AMD ไม่ต้องไปซื้อ NVIDIA เนี่ยเท่านี้นะครับเขาก็สามารถทำตัวเลขเศรษฐกิจของเขาให้เพิ่มเติมขึ้นโดยที่เงินไม่รั่วไหลนอกประเทศได้มากขึ้นเยอะแล้วและล่าสุดนี้นะครับก็มีอัปเดตเพิ่มเติมขึ้นมาอีกแล้วนะครับว่าไอ้การ์ดจอ Fenghua จากบริษัท Xindong Technology and InnoSilicon เนี่ยมีการผ่านเข้าสู่ขั้นตอน Mass Adoption เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้สรุปง่ายๆนะครับก็คือมันก็เข้าใกล้ขั้นตอนที่จะให้คนทั่วไปได้ใช้กันแล้วล่ะครับตอนนี้คือเน้นว่าให้คนทั่วไปเริ่มทดสอบใช้กันแล้วจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับโดยที่สื่อ IT Home ของประเทศจีนเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลนะครับว่าการ์ดจอตัวนี้ทำประสิทธิภาพได้น่าประทับใจมากนะครับเมื่อใช้กับ OS ของเขาซึ่งที่ชื่อว่า Tongxin UOS เนี่ยถ้าอ่านผิดขออภัยใครอ่านถูกช่วยบอกมาหน่อยนะว่า TONGXIN เนี่ยมันอ่านว่าอะไรครับฟังมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนอาจจะแบบ Tongxin UOS กูไม่ใช้หรอกกูใช้ Windows เท่านั้นเว้ยกูใช้ Linux เท่านั้นเว้ย อันนี้เราอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนก็จริงนะครับสำหรับ OS ตัวนี้แต่สำหรับประเทศจีนเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกครับว่าคุณอยากจะใช้หรือเปล่าเพราะว่าไอ้ระบบปฏิบัติการอันนี้มันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับในประเทศเขามันถูกออกแบบมาให้ใช้งานแทน Windows เลยนะครับในองค์กรของรัฐต่างๆเนี่ยพื้นฐานของไอ้ UOS ตัวนี้นะครับมันเป็น Debian Linux นะครับและมันก็รองรับการประมวลผลกับชิปของจีนหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นไอตัว Fantasy One การ์ดจอตัวนี้หรือว่า CPU ของจีนอย่างเช่นไอ Loongson หรือว่า Sunway ที่ผมเคยพูดถึงไปก่อนหน้าเนี่ยมันก็ออกแบบมาใช้กับ OS นี้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็ลองคิดภาพเองแล้วกันนะครับว่าถ้า OS ของเขาสามารถใช้คู่กับฮาร์ดแวร์ของเขาทั้ง CPU ทั้งการ์ดจอแล้วประสิทธิภาพออกมาได้ดีเนี่ยมันจะมีความสำคัญกับประเทศเขาขนาดไหนนะครับต่อไปนี้เขาไม่ต้องพึ่งพาโลกตะวันตกแล้วทั้งในเรื่องของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เลยพื้นฐานของ Fenghua No.1 เนี่ยครับมันจะใช้สถาปัตยกรรม Power VR ของ Imagination Technology นะครับและมันทำการประมวลผลกราฟิก Acceleration งานอื่นๆปกติที่ GPU ทั่วไปทำได้เนี่ยไอตัวนี้ มันก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเมื่อใช้กับไอ้ Tongxin UOS แล้วเนี่ย มันสามารถประมวลผลงาน 4K ระดับ Desktop แล้วก็เกรดเซิร์ฟเวอร์ได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ GeForce RTX 3060 เลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ มันยังรองรับ Graphic Framework ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น OpenGL OpenGL ES OpenCL หรือว่า Vulkan ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ 3060 มันทำอะไรได้ ไอ้ตัวนี้มันก็น่าจะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ การ์ดจอตัวนี้จะผลิตบนเทคโนโลยี 12 นาโนเมตรนะครับ รองรับ memory แบบ GDDR6 และ GDDR6X นะครับ ความเร็ว 19 กิกะบิตนะครับ ใส่สูงสุดที่ประมาณ4 กิก 8 กิก แล้วก็ 16 กิกนะครับ Output กราฟิกออกมาเป็น HDMI 2.1 และ DisplayPort 1.4 นะครับ ต่อออกหลายจอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ไอ้การ์ดตัวนี้ยังมีเวอร์ชันเป็นแบบ Dual GPU Configuration ทำให้การประมวลผลอะไรต่างๆ ในช่วงของการทำ Workstation หรืออะไรที่มันสามารถใช้ Dual GPU ได้เนี่ย ประสิทธิภาพจะคูณ 2 ไปด้วยครับ สุดท้ายแล้วก่อนจะไปว้าวอะไรเนี่ยครับ ก็ต้องฟังไว้ก่อนนะครับ ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลจากสื่อประเทศจีนนะครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับว่าสื่อประเทศจีนเป็นยังไง ในคอมเมนต์ต่างประเทศเนี่ยมีมาเลยนะ นี่มันบทความ propaganda นี่มันไม่ใช่รีวิวประสิทธิภาพการ์ดจออะไรเลย ซึ่งเอาจริงๆผมก็เชื่อแบบนั้นเช่นเดียวกันเพราะอะไร เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีตัวเลขประสิทธิภาพในการทดสอบเทียบกับ RTX 3060 อะไรออกมาให้เราดูนี่เป็นแค่การเอาสเปคมาชนสเปคเท่านั้นนะครับว่ามันน่าจะประมวลผลได้ใกล้เคียงกับ 3060 นะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ OS ที่เขาใช้ก็เป็น OS เฉพาะของเขานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะเอามาลง Windows เล่นเกมเทียบกับ RTX 3060 ได้ไหมเนี่ยอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับ เขาแค่โปรโมตตัวการ์ดว่ากูจีนกูทำได้แค่นั้นเองนะครับ หลักๆแล้วนะครับเขาอาจจะไม่ได้สนใจเราเลยด้วยซ้ำนะครับเขาไม่ได้สนใจว่าผู้เล่น Windows เนี่ยจะต้องการเขาหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ได้อยากจะแข่งกับ AMD อยากจะแข่งกับ NVIDIA หรือ Intel ด้วยซ้ำนะครับเขาอาจจะแค่ต้องการเปิดตัวออกมาเพื่อใช้ในประเทศเขา แค่นั้นมันก็เป็นอะไรที่อลังมากแล้ว เพราะว่าตลาดประเทศเขาเนี่ยมันใหญ่มากๆครับ ถ้าเขาตีตลาดในจีนตัด AMD ตัด NVIDIA ตัด Intel ออกไปได้เนี่ยบริษัทเขาก็โตขนาดไหนแล้ว